อ่านะครับสวัสดีครับจากร้านทอมอเตอร์ประโคนชัยนะครับ วันนี้นะครับเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นท่อลอดนะครับเป็นท่อลอด เจ้าหนูบอกว่าดูคลิปประจำนะครับเลยอยากได้ท่อแบบ ไม่ต้องลอด ได้ท่อแบบตรงนะครับวันนี้ทางร้านจัดให้ แล้วอะไรอีกนายนายต้องการอะไรอีกนะสัมภาษณ์เจ้าของก่อน
พักเท้าครับ
อะไรนะ
พักเท้าครับที่พักเท้า
พักเท้าที่เป็นสีใช่ไหม
ครับ
วันนี้เอาสีอะไรครับ
เอาสีน้ำเงินครับ
อ๋อสีน้ำเงิน แล้วนี่ใครนี่ ใคร
ลุงครับ
ฮะ
ลุงครับ
โอ้วันนี้ลุงพามาเลยนะครับ ลุงพามาแต่งเลย <laughs> ลุงว่าหมดเท่าไรบอก ไม่มีปัญหา อ่าเดี๋ยวจัดให้ แล้วไม่มีเพื่อนส่งมานี่ให้ลุงส่งมาเลย อ๋อดีอ่าโอเคครับงั้น อยู่ในอำเภอประโคนชัยเนาะ เอออยู่ประโคนชัยอยู่หมู่สอง
หมู่สองตรงตลาด
อ่าครับผม อยากได้ท่อแต่ ชอบเสียงไม่ค่อยดัง นิ่มๆเนาะเออโอเคครับเดี๋ยวจัดการให้ วันนี้นะครับบังโซ่เจ้าหนูให้ถอดออกเลย ไม่ไหวนะครับบังโซ่ ค่อยๆสวยไปนะครับ เพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนท่อ โอ้เชียงพลึงสำคัญสำคัญและมุยมุย ยางลายแมทซิ่งนะครับคันนี้โนวา โอ้หมวกนี่สวยนะ ทำใจอะไรนี่
น้ำยาเลซิ่ง
อืม วันนี้นะครับเปลี่ยนแบบไม่ต้องเปลี่ยนพักเท้านะครับไม่ต้องเปลี่ยนเหล็กพักเท้า พาหมกนะครับเสียงนิ่มๆนุ่มๆคุณตำรวจไม่ว่าอะไรนะครับสำหรับท่อนี้ใส่ไปหลายใบแล้ว อยู่ไหมจับอยู่ไหม อ่า เจ้าหนูก็เจ้าของครับต้องมาช่วยนะครับวันนี้ เพราะว่าทางร้านเนี่ยรู้สึกว่า งานก็เยอะอยู่ครับ ครับครับเราลองใส่ดู และชุดนี้มันเป็นชุดยังไงครับมาจากอะไรยังไงครับ เท่เลยนะครับ นี่ <laughs> เจ้าของครับเจ้าของคันนี้ เอาฟังเสียงนะครับฟังเสียงเร่งนะครับ อ่าเพราะเสียงเป็นยังไงครับ
เสียงนุ่มใช้ได้ครับ
พอชอบขนาดนี้ไหม
ขนาดนี้แหละ
หรือชอบดังกว่านี้
ถ้าถ้าดังก็คอยมาเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ
แต่แต่ความจริงชอบแค่นี้ใช่ไหมอ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเสียงก่อน นุ่มๆนุ่มๆ
หนูอยู่บ้านไหนหนู
เจ้าหนูได้ท่อใหม่นะครับก็เลยต้องตั้งโซ่ให้หน่อย
ตรงตลาด
เพราะได้โซ่ใหม่เอาเพราะได้ท่อใหม่อาจจะไปขับแรงโซ่หย่อนก็เลยจัดการให้ใหม่ ไหนดูรูปทรงท่อสิเป็นยังไง ใส่ไปแล้วจะเป็นยังไงหน้าตา นะครับเจ้าหนูจะเปลี่ยนยางพักเท้าใหม่นะครับแต่ก็หลายใจไหนมาดูที่สี <laughs> เอามาสองอันก็แสดงว่าหลายใจ สีน้ำเงินกับสีส้ม เอาตัวไหนเข้าสุดเอาลองวางวางดูสิมาวางทางนี้ดีกว่าสว่างมาทางนี้เอาทางนี้ ไงไม่รู้ อ่านี่น้ำเงินนะครับเอาลองเอาสีส้มมาที่
โอ้จี๊ดเลยจี๊ด
แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าของ
เอาสีน้ำเงินครับ
อ่าน้ำเงินครับจะได้เข้ากับรถเนาะ โอเคครับ ถูกต้อง เพิ่มเติมนะครับยางพักเท้าสีน้ำเงิน
ครับสีกันดิ เปลี่ยนแกนให้หน่อย เปลี่ยนแกนให้หน่อย
ใช่ครับ
อ่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ขับได้ครับแรงกว่าเก่า
แค่ใส่ท่อก็แรงกว่าเดิมเลยเนาะ แล้วมันเบากว่าเดิมวิ่งดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
อ๋อต่อไปถ้า ทดโซ่สเตอร์เอาเนาะโอเค เอานะครับเปลี่ยนแบบไม่ต้องเปลี่ยนพักเท้านะครับ ประหยัดไปหลายตังค์นะครับ
กันตรงเอ้ยหนอที่แบบนี้
เหล็กพักเท้าไม่ต้องเปลี่ยน ขาเบรกไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ คันสตาร์ทก็ไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเฉพาะท่อนะครับ ทำให้ประหยัดไป ทำให้เจ้าหนู ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับ เอานะครับส่วนของเก่าพวกท่อไอเสียนะครับต้องต้อง
เอาไปซ่อนแม่ก่อนครับ
ต้อง เอาไปทำอะไรนะ
ซ่อนแม่
อ๋อกลัวแม่รู้แล้วจะด่าแต่แต่ลุงลุงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
เออลุงเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนลุงรู้ครับแน่ลุงเข้าใจ <laughs> เลยเลยบอกหลานว่าเฮ้ยต้องเอาไปซ่อนแม่อย่าเพิ่งให้เห็น <laughs> ถูกต้องเลยครับ
ไปเรียบร้อยยัง
อ่าสติกเกอร์ใหม่นะครับ อ่าโอเคนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
ครับผม